ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางซ้ายเฉียงลงไปทางขวาเขียนเส้นแนวนอน b. ลากเส้นตรงลงมาลากเส้นโค้งด้านข้างสองครั้งทางขวา c. ลากเส้นโค้งเหมือนตะขอลงมาโดยเริ่มจากด้านขวา d. ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นโค้งทางขวา e ลากเส้นตรงลงมาขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสามเส้น f ลากเส้นตรงลงมาขีดเส้นจากซ้ายไปขวาทั้งหมดอีกสองเส้น g ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาแล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเหมือนตะขอ h ลากเส้นตรงลงมาสองเส้นขนานกันแล้วลากเส้นตรงกลางจากซ้ายไปขวา i ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นจากซ้ายไปขวาสองเส้นทั้งด้านบนและด้านล่างเจลากเส้นจากซ้ายไปขวาลากเส้นตรงลงมาแล้วโค้งไปทางซ้ายค ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาหนึ่งเส้นลากเส้นเฉียงลงทางขวาอีกหนึ่งเส้น L ลากเส้นตรงลงมาแล้วลากเส้นตรงไปทางขวา M ลากเส้นตรงขึ้นไปลากเส้นเฉียงลงไปทางขวา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาและลากเส้นตรงลงมา n ลากเส้นตรงขึ้นไปลากเฉียงลงมาทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไป o เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์ P ลากเส้นตรงลงมาลากเส้นโค้งทางขวา Q เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์แล้วใส่หางทางด้านขวา R ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งทางขวาแล้ววาดหางเฉียงลงไปทางขวา <S, S ลากเส้นโค้งซิกแซกลงมา T ลากเส้นตรงลงมาแล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน U เขียนเส้นโค้งจากซ้ายไปทางขวา v ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา w ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวา ทำติดกันซ้ำอีกหนึ่งรอบสเขียนเหมือนกากบาทลากเส้นตรงเฉียงลงไปทางขวาอีกเส้นลากตัดเฉียงลงไปทางซ้าย y ลากเส้นเฉียงลงมาทางขวา แล้วลากเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากเส้นตรงลงมาตรงกลาง z ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวาลากเส้นเฉียงลงมาทางซ้ายแล้วลากเส้นตรงไปทางขวาสอนอ่าน a –ถึง Z ซ A. dog ส B. b e พึ่ง C. cat แมว D. duck เป็ด E. elephant ช้าง F. fish ปลา G, Giraffe, Giraffe H, h o s e Horse ma. I, Iguana, Iguana J, Jaguar, Jaguar K, Kangaroo, j i n g a o L Lion สิงโต M Monkey ลิง N น้ำแบดบตัวน้ำแบดบ O Owl นกฮูก P Penguin เพนกวิน คิวเควนกกระทาอารับบิดกระต่าย S สสแน็คงู T เทอร์โชนกเตา U ยูนิคอร์นหมายูนิคอร์น V V วาลเจออีแรง W ับเบวปลาวานเอ็กซ์เอ็กซ์เรยปลาพริสเทล่ายี่แย็กจามารีแซดซีบรา ม้าลายสีซีบราม้าลาย